พูดยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อให้เห็นภาพนั่นเองนะครับก็คือเอาตรงแหละผมก็ไม่พอใจตั้งนานแล้วแต่ด้วยด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครส่วนตัวหนึ่งก็สงสัยอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แล้วผู้หญิงคนนี้ดังมาจากเหตุการณ์ไหนคืออย่างนี้ครับผมมันมีเหตุการณ์หนึ่งขอบคุณน้อง นะครับผมส่งคลิปวิดีโอที่ผู้หญิงคนนี้ชัดเจนเลยเป็นคนลาวคือเขาไปเถียงกับตม.ลาวเขาพูดภาษาลาว นะคือตม.ลาวเนี่ยยึดพาสปอร์ตเขาแล้วเขาก็ด่าพาสปอร์ตเขาเป็นพาสปอร์ตลาวนั่นแสดงว่าเขาเป็นคนลาว นะฮะผมก็เอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นใครเห็นรุดาวบอกว่าพี่คนนี้มันเป็นคนดังนะเออมันดังมาจากเหตุการณ์โน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆไม่งั้นผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้สนใจมากมายนะครับแล้วพอรู้แล้วผมรู้สึกโอ้โหผู้หญิงคนนี้ยิ่งเข้าไปดูในคลิปวิดีโอเขายิ่งเข้าไปดูตอนเขาไลฟ์สดผมบอกได้เลยนะครับปากดีสุดๆนะครับแจ้งตม.ได้เลยครับผมแจ้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้เลยครับผู้หญิงคนนี้อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ล่าแม่มดนะครับแต่เขาออกมาพูดแบบนี้นะครับแล้วอยากให้ทุกคนนะครับผมแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้หญิงคนนี้ได้ดูด้วยซ้ำไปนะครับว่าเออเขาจะได้รู้ไว้ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจผมเองนะครับผมไม่เคยด่าคนลาวว่าโง่เลยส่วนตัวผมเองนะครับผมทำคลิปวิดีโอแต่ผมเนี่ยนะฮะไม่เคยด่าคนลาวคนเขมรคนอะไรว่าโง่เลยเว้นแต่ประเด็นนั้นๆนะครับผมเว้นแต่ประเด็นนั้นๆนะครับประเด็นที่ผมพูดถึงอยู่ตรงนั้นแล้วคนคนนั้นไม่ได้บอกทุกคนแม้แต่สาวลาวที่มีปัญหากับด่านตม.ล่าสุดที่บอกว่าเอ้ยไปที่ไหนก็เข้าได้ผมเองก็ไม่เคยว่าเขาว่าโง่เลยนะครับแต่นี่นะครับผม ออกมาว่าคนอื่นว่าโง่นะครับผมแล้วก็อวยชาวแรงงานต่างด้าวว่าเขาไม่ได้มาแย่งค่ะเขาเข้ามาเก็บเงินมีใครทำงานไม่อยากเก็บเงินบ้างล่ะครับผมคือแปลกตรงที่ว่า คนไทยทำงานไม่อยากเก็บเงินเหรอฮะ คนไทยเก็บเงินแล้วเที่ยวอย่างนั้นเหรอครับคนไทยเก็บเงินแล้วกินเที่ยวเล่นอย่างเดียวมาทำงานวันนึงอีกสามวันหยุดอย่างนั้นเหรอครับมันก็ไม่ใช่ทุกคน นะฮะมันก็ไม่ใช่ทุกคนนะฮะไม่งั้นเขาจะอยู่กันได้ไงนะครับไม่งั้นบริษัทห้างร้านต่างๆที่มีเจ้าของเป็นคนไทยมันจะโตได้ไงนะครับอันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าเราสามารถแจ้งตม.ได้เลยนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับผมแย่งอาชีพสงวนของคนไทยคือการขายสินค้าออนไลน์บางคนคนลาวคนเขมรคนพม่าบางคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าขายสินค้าออนไลน์ไม่ผิดกฎหมายไทยไม่เลยครับผมไอ้ขายสินค้าออนไลน์เนี่ยผิดกฎหมายตรงๆเลยนะครับคือ แรงงานต่างด้าวเนี่ย เราให้มาเรารับมาเพื่อเป็นแรงงานถ้าเกิดคุณอยากทำธุรกิจคุณต้องเข้ามาจดทะเบียนให้ถูกต้องเราไม่ได้ห้ามนะครับมีคนลาวหลายคนที่มาเป็นนักธุรกิจในไทยคุณต้องเปิดเผยแสดงรายได้ของคุณแต่สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้คือการโกงภาษีคนไทยอยู่นะครับคือเข้ามาหาเงินในไทยนะครับใช้ช่องทางของไทยส่งไปรษณีย์เอ่ยส่งอะไรเอ่ยขายของคุณรับเงินเต็มๆเลยนะครับไม่มีการเสียภาษีให้กับทางไทยเลยนะครับแล้วขายมานานแล้วด้วยนะครับขายมานานแล้วเข้าไปตรวจสอบในคลิปวิดีโอของเขาได้เลยผู้หญิงคนนี้ขายสินค้าออนไลน์แถมยังปากดีปากเก่งนะครับผมด่าให้คนว่าคนไทยเนี่ยนะฮะโง่นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับจริงๆก็อยากระบายแรงกว่านี้แต่ด้วยความที่ YouTube ก็มีขีดจำกัดนะทุกคนนะพูดแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวจะติดแดงนะครับกลายเป็นลงคลิปไม่ได้นี่อัดคลิปเสร็จก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะลงได้ไหมนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยไอ้ตัวการ์ตูนตรงเนี้ยอะไรแอดใส่ทำไมเนาะขออนุญาตพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับคือตัวการ์ตูนที่ผมลงไปเนี่ยเพื่อให้อ่า วิดีโอคลิปวิดีโอนะครับผม เพิ่มเขาเรียกอะไรนะเพิ่มเพิ่มมูลค่า หมายถึงเพิ่มเพิ่มเขาเรียกอะไรอ่ะคือถ้าเกิดเราไม่ใส่คลิปนี้ไปมันจะผิดกฎข้อหาสร้างวิดีโอซ้ำอ่านะครับดัดแปลงอะไรเงี้ยเออนั่นแหละผมก็ใส่ลงไปนะไม่ต้องไปซีเรียสกับตัวการ์ตูนนั้นนะครับผมทุกคนนะผมใส่ว่าว่ามันมีเหตุผลทางด้านกฎ YouTube นะครับก็ไม่รู้จะมีปัญหาเลยก็ลองผิดลองถูกกันไปนะครับทุกคนนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึง หมื่น แล้วขาดอีกไม่กี่คนฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนนะผมก็ลงทั้งสองช่องทางเลยเพราะว่าหลังๆมานี้มีคนดูดคลิปวิดีโอของผมถ้าเป็นคนไทยดูดไปเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรหรอกตอนนี้นะครับผมมีคนเขมรมีคนเวียดนามนะครับมีคนพม่าดูดคลิปวิดีโอผมไปนะครับผมแล้วมันบอกว่ามันอยู่อเมริกาอยู่โน่นอยู่นี่อยู่นั่นแล้วมันไปทำคลิปให้เร็วขึ้นฝากกดรายงานฝากกด report ด้วยนะครับทุกคนนะอ่าช่องผมชื่อมุมมองเพื่อนบ้านนะครับผมจะใส่ลิงก์ YouTube ไว้ด้วยนั่นคือนั่นคือช่องจริงๆของผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมนะครับฝากสาวลาวคนนี้ด้วยนะครับว่าถ้ายังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผมก็จะดูเขาว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะ เอาคลิปของเขามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังอีกโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ